พระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง เป็นศาสนสถานที่สำคัญของอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนปีเกิดเป็นปีวอกค่ะ ใครที่จะเดินทางมากราบไหว้ก็มาที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมได้เลยนะคะ
อิมานิ มายังพันเต วัฏฐานิ สปริวาวานิ ธาติปริเวสะ อุปริมายะ ทิสายะ กาปนาคิสมิง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อีสานนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราอยู่ที่พระธาตุพนมค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้มากราบสักการะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้บูชาดอกไม้แล้วนะคะ ใช้ทั้งหมด2ดอกต่อท่านนะคะ ก็จะไปไหว้2จุด
พระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง เป็นศาสนสถานที่สำคัญของอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนปีเกิดเป็นปีวอกค่ะ ใครที่จะเดินทางมากราบไหว้ก็มาที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมได้เลยนะคะ
ไปกันเถอะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกราบจุดแรกนะคะ ที่นี่งดจุดธูปเทียนนะคะ ค่ะ จุดแรกที่เราต้องไหว้นะคะ คือจุดนี้ค่ะ ที่นี่นะคะ มีความงดงามมากๆเลยค่ะ พระธาตุพนมนะคะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะส่วนปีเกิดนะคะจะเป็นปีวอกนะคะใครที่เกิดวันอาทิตย์หรือปีวอกก็ให้มาไหว้พระธาตุพนมนะคะส่วนใครที่ไม่ได้เกิด วันอาทิตย์หรือ ปีเกิดปีวอกนะคะก็สามารถมาไหว้ได้เช่นกันนะคะขอพรได้นะคะที่นี่เป็นศาสนสถานที่ สำคัญของภาคอีสานโดยเฉพาะ จังหวัดนครพนมนะคะอยู่อำเภอธาตุพนมนะคะจังหวัดนครพนมค่ะ เนี่ยค่ะเราได้มาชมความงดงามของพระธาตุพนมนะคะซึ่งงดงามมากๆค่ะ เดี๋ยวจุดที่2เราจะเข้าไปไหว้ที่พระธาตุนะคะ ไปกันค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระธาตุด้านในกันนะคะ ความงดงามมากๆเลยนะคะไปค่ะ ไป พอดีเลยค่ะ
มาเลยครับจับเลยครับ
วันนี้เราโชคดีนะคะได้มาร่วมบุญกฐิน เหติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กาปนาคิสมิง ปัปพะเต มหากัสสเพนะ ถาปิตัง พุทธอุรังคะ ธาตุง อิมานิ มะยังพันเต วัฏฐานิ ปริวาวานิ ธาติปติเวทะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อาจิจุทิโย อิมานิ ภาษา
อัปปะปุริสะปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาโหนะโย
ค่ะตอนนี้เราไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะคะด้านหน้าของพระธาตุก็จะมีสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายแบบนี้เลยนะคะสามารถเดินเลือกซื้อและก็เลือกชมสินค้าพื้นเมืองของที่นี่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นผ้า สไตล์ผ้าขาวม้าเนาะเป็นพื้นเมืองค่ะ น่ารักเลยค่ะใครที่ชอบใส่เสื้อผ้าสไตล์นี้สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นเสื้อผ้านี่เขามีกระเป๋าพื้นเมืองด้วยค่ะ ใบละ50 บาท
ถึงไหนแล้ว เอาไปย่อยหน่อยนะ เอาเบา
เป็นของฝากได้นะคะหรือว่าจะซื้อไปใช้เองก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะกระเป๋าแบบนี้เล็กๆน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราซื้อให้คุณยาย1ใบ ทีนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ได้มา1ใบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดเด็กๆนะคะเป็นเสื้อผ้า ที่สกรีนพระธาตุพนมนะคะเนี่ยค่ะเป็นชุดเด็กๆน่ารักเลยค่ะ อันนี้น่ารัก เนี่ยค่ะมีหลากหลายไซส์นะคะราคา100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมเฮือนสามพระองค์นะคะ
แดง
หอเทพวรมุนี หอหลวงเจ้าเฮือนสามพระองค์ เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้ตรงนี้นะคะ อยู่ท่ามกลาง บึงนะคะ
เจอไหมลูกปลาบึกยักษ์ เทหมดเลยลูกเท มายัง ดูดิ
หูยปลาดุกยักษ์
ดูดิใหญ่มาก เทเลยลูกเท
ไหน โอ้โห ใหญ่จริง อธิษฐานก่อน มายกจับเลย ขอให้ไปสู่อิสรภาพนะ วิไปเลยโชคดีโชคดีขอให้โชคดี ไปค่ะ
พระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง เป็นศาสนสถานที่สำคัญของอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนปีเกิดเป็นปีวอกค่ะ ใครที่จะเดินทางมากราบไหว้ก็มาที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมได้เลยนะคะ สำหรับเจี๊ยบเองก็ได้มีโอกาสมากราบในครั้งแรกนะคะ งดงามมากๆค่ะ เจี๊ยบก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ